มีความตั้งใจในการทำงานของเราให้ได้มากที่สุดก่อนอันดับแรก เราต้องมั่นใจก่อนว่าสิ่งที่เราจะไปพบลูกค้าจะไปคุยกับเขาเนี่ยมันเป็นสิ่งที่เราตั้งใจดีที่สุดแล้วนะครับงั้นเนี่ยการตั้งใจที่ 1 สมมุติไม่สำเร็จ การตั้งใจที่ 2 ไม่สำเร็จเนี่ยการตั้งใจที่3เนี่ยเราอาจจะต้องบอกลากันอย่างแบบสวยงาม โดยที่เราไม่จำเป็นที่จะต้องไปฝืนทำใน 4 5 6 ที่มันขาดเป็นความรู้สึกของเราเอง เพราะว่าถ้าเราจริงใจกับตัวเราเองก่อนนะผมถึงบอกว่าไอ้การคุยกับตัวเองไอ้การเข้าใจตัวเองเนี่ยเป็นสิ่งสำคัญสำหรับการเป็นนักออกแบบนะครับเพราะงั้นเนี่ยถ้าเราทำไม่ได้เนี่ยเราก็จะบอกว่าเราไม่เหมาะที่เราจะทำให้คุณได้ แต่เราจะทุ่มเทไม่ใช่แค่ครั้งเดียวนะครับอกหักครั้งเดียวเราไม่ยอมอยู่แล้วนะครับเราจะสู้ให้ถึงที่สุดอะแต่ถ้าทีมงานทุกคนลงความเห็นแล้วว่ามันไม่สามารถจริงๆ เราจะไม่ฝืนเวลาเรามีวิกฤตเนี่ยไอ้ภาพของความที่ดีต่อกันเนี่ยที่เราดีกับเขาเขาดีกับเราเนี่ยเพราะว่าตรงนี้สำคัญในการทำธุรกิจ